Action ครับ
พอดีว่าพวกเราสองคนน่ะ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เขาเขาทางเดินก่อนก็ได้เขาทางเดินก่อน
เอาใหม่เอาใหม่นะ
แค่สองตั้ง
เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ
ไหนก็บอกดาว
เอาคลิปโล
พี่อย่าฉายด้วยไหนก็บอก
เอาทำไมอ่ะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะเธอ
ไหนก็บอกเกลไปสิว่าเรา
เอาคลิป rolling ครับ rolling ครับ rolling ครับ เอา
ทำไมละอิมเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ
ไหนก็บอกดาว
อ่าคลิปโลไว้
มาให้ฉันหน่อยสิ มึงค่ะ มึงค่ะ
ครับ and action ครับ
มึงแล้ว มึงค่ะ มึงค่ะ
อ่าคลิปโลไว้ครับ
มึงค่ะเนาะ
ทำไมล่ะอิม
มึงทำไมล่ะอิม
รอได้รอได้ อืมขอบคุณมากจริงๆนะดาวต่อไปนี้ ฉันจะทำตัวให้ดีขึ้น และจะไม่ทำตัวไม่ดีอีกจนไม่มีเงินสักบาทขอบใจมากจริงๆนะ ดาว and action ไม่เป็นไรหรอกอิมเอาคลิปโลนะครับไม่เป็นไรหรอกอิมเรื่องมันผ่านมานานแล้วตอนนี้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ก็ต้องตั้งใจใช้ชีวิต
คลิปโลไว้คลิปโลไว้คลิปโลไว้